ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mr. M นะครับผม ครับ วันนี้ก็ผมจะมาแนะนำแอปแอปตัวหนึ่งนะครับ เป็นแอป Google นะครับ Google Map นะครับผม แต่เราสามารถเคลม coin นะครับ หรือเคลมเป็นเงินได้นะครับผม ซึ่งแอปตัวนี้ดีมากเลยครับผม เราไม่ต้องล็อกอินทุกวันก็ได้นะครับผม แค่สมัครไว้แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ คอยมาเคลมอ่า coin นะครับผม ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันครับ ก่อนอื่นก็ต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับ จาก Play Store นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับผม ก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณครับ ครับผม ก็มันมาสู่หน้านี้นะครับผม ก็ทางแอปเนี่ยเขาจะให้เราเปิด จี พี เอส ของเรานะครับ เพื่อเขาจะโหลดข้อมูลให้นะครับผม ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมขอเปิดแล้วกันรอสักครู่นะครับ พอดีเน็ตมันอืดนะครับผม โอเคครับ ถ้าเข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับผม ก็ก็จะเป็นภาพสีดำนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าไปตั้งค่านะครับผม นี่คือ background นะครับจำนวนเงินที่ผมได้วันนี้ประมาณประมาณหกชั่วโมงครับผม คือผมไม่ได้ล็อกอินนะครับ ผมก็จะได้สามสิบ coin นะครับผม แล้วก็ทำการเคลมนะครับผม โอเคนะครับผม เข้าสู่ระบบครั้งแรกนะครับ เราจะตั้งเป็นระบบออโต้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมเล่นมาสองวันแล้วนะครับ ก็เลยได้ระบบออโต้มานะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ระบบออโต้นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูเมนูตรงกลางครับผม ที่มันคล้ายๆค้อนนะครับผม ให้เรากดตรงนี้นะครับ เพื่อเคลมนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเล่นครั้งแรกนะครับ สังเกตตรงนี้ครับผม ข้างล่างนะครับผม ก็จะเป็นจะมีสีสีสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ เราก็เล่นนะครับ ให้มันเต็มนะครับ เราจึงจะใช้ระบบออโต้ได้นะครับ นี่ผมจะตั้งค่าที่ระบบออโต้นะครับผม มันก็จะเคลมให้เรานะครับ แอปตัวนี้นะครับมันดียังไงก็มันดีตรงที่ว่าเรา ไม่ต้องล็อกอิน ทุกๆวันก็ได้นะครับผม เราตั้ง auto ไว้นะครับ พอมันครบมันก็จะแจ้งเตือนให้เรานะครับผม โอเคครับเรามาดู ส่วนตั้งค่านะครับตตอนนี้เนี่ยผมใช้ระบบ ทดลองอยู่นะครับทดลอง เขาให้ทดลองมาสามวันนะครับผมโอเค ผมจะ เราคลิก ไปดูที่หัวมุมซ้ายนะครับผมที่มีรูปคล้ายๆเพชร คล้ายๆเพชรนะครับผม ในหน้าส่วนนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแอปนะครับเราดูข้างล่างสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนหน้านี้เนี่ยตรงนี้นะครับ จะเป็น ถ้า เข้าสู่ระบบครั้งแรกเนี่ย มันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับผมโอเคนะครับ หน้าตาแบบนี้ครับผม แต่ว่าผมได้ setting ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการคลีนนะครับผม นี่ก็เป็นที่อยู่นะครับ เราก็คลีนให้ อ่าบรรทัดแรกคือ อีเมลของกระเป๋าเงินของเรานะครับก็ ตั้งให้ครบนะครับแล้วก็ กด save นะครับผม เรามาดูการ ตรงนี้กันต่อนะครับผมตรงนี้ก็ ส่วนเมนูอื่นๆเนี่ย ทางระบบเขาจะตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมขอเปลี่ยนดีกว่า เป็น รูปภาพตะกี้นะครับ นี่คือ อถ้า ถ้าเราไม่เปิด ข้อมูล อะไร ถ้าเราไม่เปิด จี พี เอส นะครับส่วน ที่มี คล้ายวงกลมนะครับ ตรงกลางเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็น ตำแหน่งของเรานะครับมันจะไม่เคลื่อนที่นะครับมันจะอยู่นิ่งแล้วก็ การขุด คอยนะครับ มันนานนะครับผมถ้าเราไม่เปิด จี พี เอส นะครับผม โอเคนะครับ เรามาดูส่วนการตั้งค่ากันต่อนะครับผม ตรงนี้นะครับส่วนเมนูนี้ก็เป็นเมนู เคลมนะครับผม ถ้า คอยของเรามีครบแล้วนะครับผม ตรงนี้ครับให้เรากดตรงนี้ครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นการเคลมนะครับผม ขั้นต่ำสุดก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับ เราก็จะแลกเป็น coin เข้ากระเป๋านะครับ นี่ครับ เราก็จะได้หนึ่งหมื่น coin นะครับ ถ้าเป็น coin บี ที ซี ก็ ต้องใช้หกแสน แสนกว่าครับผม Ethereum ก็ หนึ่งจุดศูนย์ Ethereum ต้องแลก โอ้ยครับล้านนะครับ เก้าแสนกว่านะครับ ส่วนนี้ก็อะไรอะรางวัลต่างๆนะครับมากมายนะครับผม มีเสื้อก็มีนะครับที่เชิ้ตนะครับแล้วก็ หมวกนะครับต่างๆก็ แล้วแต่นะครับนี่ก็เป็นโค้ยนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ ถ้าเราจะแลกเรากดสีเขียวได้เลยนะครับผม ผมเล่นมาสองวันนะครับดูครับพื้นที่ของผมเนี่ยมันจะกว้างนะ นี่เป็นเป็น เป็น เป็นแมปของผมพื้นที่ผมจริงๆนะครับนี่ก็เป็นบ้านของผม ส่วนตรงนี้เนี่ยก็เป็น สนามฟุตบอลนะครับผมตรงที่มีกว้างเนี่ย นี่พื้นที่บ้านของผมจริงนะครับผมก็ ดีมากเลยครับ ดูครับ มันเป็นเป็นหมู่บ้านอ่ะมันเป็น มันไม่ใช่ในเมืองครับผม สำหรับเพื่อนๆ ที่เข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับผมให้กดที่บวกก่อนนะครับผม ติ๊กให้นะครับ bonus drop นี่ครับตรงนี้ มันจะไม่ติ๊กให้ อ่าเราต้องติ๊กก่อนถึงมันจะ โชว์ได้นะครับผมนี้ อ่าที่ตรงนี้ มันก็จะมีคล้ายๆ อะไรอ่ะ ที่ปักอะไร มุดนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับสามอันนี้หนึ่ง นะครับ สอง สามตรงนี้นะครับให้เราติ๊กนะครับ โอเคครับก็ถ้าใครสนใจก็ ลิงก์ โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ